เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมพลคนสายมูที่เข้ามากราบพระครูสมุอำนวยโชติปัญโย หรือพระอาจารย์กุ่ยเกจิดัง เจ้าอาวาสวัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อสำหรับสายเจิมรถเจิมหน้าผากเจิมกระเป๋าเงิน เมตตามหานิยมจึงเป็นที่บอกต่อญาติโยมเข้ามากราบนมัสการไม่ขาดสาย พร้อมความฮอตของไอ้ไข่วัดโปรยฝนที่มีลักษณะไม่เหมือนองค์ทั่วไปน่ายิ้มที่วัดนี้ ทางวัดให้พี่ๆสื่อมวลชนได้มาจุดเลขธูปตามหาเศรษฐีคนใหม่ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยและสัมผัสความเฮี้ยนศาลแม่ตะเคียนยืนต้นตายพรายที่นักเสี่ยงโชคแห่ขอโชคลาภกันหนึ่งแน่นจากคำบอกเล่าของพระอาจารย์กุ่ยเกจิดังอีกด้วยค่ะ
อาตมาภาพชื่อเต็มๆก็คือพระครูธรรมธรอำนวยโชติปัญโย เจ้าวาดวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดก็มันลูกศิษย์ลูกหาเขามาเขาก็บอกต่อๆกัน
ค่ะ
เออก็บอกต่อๆกันว่ามีเจิมหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรหรอกค่าคงค่าครูก็แล้วแต่ตามศรัทธาลูก
ค่ะ
ญาติโยมที่มาก็มีแต่ความทุกข์เท่านั้นแหละไม่ใช่ว่ามีความสุข ญาติโยมมาปรึกษาอะไรเราก็ให้แนวทางเข้าไปบอกแนวทางก็เจิมแล้วกลับไปเขาก็ว่าได้ดีนะ
ค่ะ
เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรเขาก็ได้ดีปากต่อปากลูก
ค่ะ
เป็นความเชื่อ แต่ต้องศรัทธาด้วยลูกมีความเชื่อแต่ข้อสำคัญคือต้องศรัทธาเจิมนะเมตตาเจิมกระเป๋าลงนะที่มือ เครื่องของทำมาหากินคกกระบากสากตีพริกตะข้อง ของทำมาหากินเอามาให้เจิมหมดแหละหลวงพ่อก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เจิมให้ทุกคน
ค่ะ
ไม่มีคิวใครมาก็อย่างที่โยมเห็นนั่นแหละเจิมให้หมดมีความสุขด้วยแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ในการทำงาน
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ดีเขาก็พยายามมาเจิมบ่อย หมั่นมาเจิมก็เหมือนกับเราชาร์จแบต พอแบตอ่อนหรืออะไรเขาก็มาเจิมอยู่เรื่อยๆเขาก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับก็มันแล้วแต่บุคคล
ค่ะ
แต่เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรจะจะจะแน่นอน
ค่ะ
เรื่องหวยเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกโยม ฉันก็ไม่ได้แนะนำให้ญาติโยมที่ว่าจะไปซื้อหวยซื้ออะไรนะ
ค่ะ
มันยากเรื่องหวยน่ะ มันมีคนเฝ้ามีเจ้าของเขาเหมือนกับเราไปฝากธนาคารพอเป็นชื่อเราบัญชีเราเราก็ไปกด
ค่ะ
เป็นของเราหวยก็เช่นเดียวกันยาก ส่วนมากจะมุ่งเน้นให้เรื่องทำมาหากินค้าขายบวชมายี่สิบปีแล้วแต่เป็นเจ้าวาดแปดเก้าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออประมาณนั้นไม่เหมือนไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ของวัด
ค่ะ
จะไม่เลียนแบบใครจะไม่ซ้ำลิขสิทธิ์ใครใช่ของที่เขาชอบส่วนมากเลยตะไคร่นี่ก็มีน้ำแดง
ค่ะ
ชุดทหาร ของเล่นเด็กข้อสำคัญคือประทัด ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าลูกทัด ลูกทัด ลูกทัด หน้าที่การงานค้าขายเรื่องประจุประจำเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งอะไรได้หมดขายที่ขายทางขายตึกขายรถขายบ้าน ส่วนมาก ไอ้เรื่องหวยเนี่ยส่วนมากจะน้อย โชคของใครโชคของมัน แรกเริ่มเดิมทีต้นตะเคียนเนี่ยมันก็มีออกดอกออกใบ ของคู่วัดอยู่มานานซึ่งร้อยกว่าปีหลายชั่วคนแล้ว หลายชั่วคนแล้ว แต่ถามว่าทำไมถึงยืนตายพาย ไม่มีใครไปทำอะไรหรอกส่วนมากเขาจะยืนตายของเขาเอง เพราะว่ากิ่งก้านสาขาของแม่ตะเคียนเนี่ยจะไปพาดบนโบสถ์หลังเก่า ท่านก็เลยหยุดตายพายเอง ฝนลมมาพายุมากิ่งก็ไม่เคยร่วง ถึงร่วงก็ไม่ให้ใครเห็น ร่วงตอนกลางคืน ไม่มีไปโดนหัวใครไม่โดนรถใครเนี่ยมันก็น่าอัศจรรย์นะก็ประมาณได้สักสี่ห้าปีแล้ว เมื่อก่อนก็มีใบมีออกช่อมีอะไรธรรมดาสี่ห้าปีแล้ว ก็คนเขาก็ไปไหว้กันนั่นแหละมันคือของคู่วัดเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับท่านท่านก็อยู่ของท่านอีกอีกอีกแถบหนึ่ง แต่เมื่อก่อนนี้ก็ดังมากเลยคนมาแห่มาขอหวยกัน สมัยก่อนที่ยังมีดอกมีใบ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม คนเขามาบนเรื่องอะไรทุกอย่างแหละ เอาเอาชุดมาแก้บนบ้างอะไรบ้างนางรำบ้างอะไรบ้างที่แม่ตะเคียนเขาชอบ เออส่วนมากจะชอบชุดไทย แล้วก็ลิเกก่อนจะเล่นต้องไปรำถวายแม่ก่อน ก็มีหลวงพ่อในโบสถ์ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์หลังเก่า ญาติโยมชอบไปขอพรกัน ไปขอแล้วสำเร็จ ก็มาร่วมช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์บ้างสร้างอะไรบ้างอย่างที่โยมเห็นนั่นแหละ เพราะว่าญาติโยมมาด้วยความศรัทธา ก็เห็นว่าพระอาจารย์เป็นที่พึ่ง ก็มาปรึกษาหารือ ส่วนมากจะมีความทุกข์ หลวงพ่อเอ้ยของขายไม่ได้ หลวงพ่อเอ้ยหน้าที่การงานมันแย่อะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็ให้กำลังใจลูกศิษย์ เขากลับไปเขามีกำลังใจเขากลับไปสู้ต่อได้ เขาได้ดีเขาก็ไม่ลืมวัด ญาติโยมอยู่ดีมีสุขก็ไม่ลืมวัด เพราะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ เป็นที่พึ่งของญาติโยม แล้วหลวงพ่อก็ได้ทำโครงการด้วยนะ มอบทานมอบธรรมลูก ญาติโยมเอาข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้จัดสรรไว้ จัดสรรเพื่อจะไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง ในเขตเขตบุญของวัดโปรยฝน เพราะมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะ แล้วก็ผู้ที่ว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรยากจน หลวงพ่อก็จะจัดของไป จัดไปอาหารข้าวสารแห้งพร้อมปัจจัย ไปหาญาติโยมที่บ้าน เนี่ยแหละเขาเรียกมอบทานด้วยแล้วก็มอบธรรมให้ธรรมะแก่โยม จะได้มีกำลังใจคนป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลวงพ่อก็ทำโครงการนี้ทำมานานแล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อ เออทำมานานแล้วหลวงพ่อไปหาญาติโยมเองเลยเขาก็มีกำลังใจว่าพระอาจารย์ไปหาไปเยี่ยมที่บ้าน ก็มีแรงต่อสู้ เออมีแรงต่อสู้ให้กำลังใจญาติโยม ผู้ป่วยติดเตียงด้วย เด็กกำพร้าเด็กอะไรเนี่ยหลวงพ่อก็เอาไปบ้านเด็กอ่อนรังสิตบ้างอะไรมั่งก็เป็นข้าวสารบ้างอาหารแห้งบ้างสังฆทานอะไรที่ญาติโยมฉันก็บริจาคไป เอาไปบริจาคที่ต่างจังหวัด ลูกศิษย์ลูกหาก็มาขนไปเอาไปที่วัดที่เขาขาดแคลน ไม่ได้เก็บสะสมทำบุญตลอดก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะลูกศิษย์ลูกหาที่ยังศรัทธาวัดโปรยฝน เชื้อเชิญเจริญพรมาเลยนะ มาได้ทุกวันและเวลา หลวงพ่อก็ได้นั่งรับญาติโยมบนโต๊ะเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้พักฉันเพลฉันอะไรหรอกเพราะญาติโยมมาไกล มาไกลกันก็บางอาจอาจจะเย็นบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็ทำให้ ไม่มีคิว มาเจิมให้หมด ไม่มีค่าครู ตามศรัทธาตู้ก็วางไว้ให้ญาติโยมแล้วแต่ญาติโยมจะหยอดเอาเลือกทำบุญเอา ประมาณนั้นแหละลูก